ครับผมสวัสดีนักเรียนชั้นป .หก ทุกคนนะครับยินดีต้อนรับสู่ นะครับบทเรียนออนไลน์ by ครูกล้วยครับผมนะครับในคลิปนี้นะครับเป็นวิชา รายวิชานาฏศิลป์นะครับสลับกับสัปดาห์นู้นนะครับสัปดาห์นู้นจะเป็นดนตรีนะครับในสัปดาห์นี้จะเป็นนาฏศิลป์นะครับสลับกันไปนะครับสองวิชานะครับ สำหรับป .หก ในวันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้ที่สาม ครับผมในเรื่องของการแสดงนาฏศิลป์และการละครนะครับเพื่อให้นักเรียนนั้น ได้มีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นให้นักเรียนนำหนังสือมาประกอบกันเลยนะครับ นำหนังสือมาเรียนประกอบตามที่คุณครูสอน เรียนนะครับเพื่อนักเรียนมีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นก่อนอื่นนะครับวันนี้ไม่มีการบ้านนะครับไม่มีการบ้านที่ต้องมานั่งจด นะครับต้องมานั่งจดนะครับโอเคนะครับไม่มีการบ้านเพียงแต่ให้นักเรียนนั้นตั้งใจ ดูนะครับ โอเคไหมครับนักเรียนนำหนังสือขึ้นมาเลยครับ เดี๋ยวเราจะมานำมันจะเราจะมาเรียนพร้อมๆกันนะครับเพื่อให้นักเรียนเข้าใจมากยิ่งขึ้นวันนี้หน่วยการเรียนที่สามครับ โอเคครับถ้าพร้อมแล้วเปิดหนังสือแล้วไปพร้อมกันเลยนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการแสดงนาฏศิลป์และการละคร นะครับตัวชี้วัดครับเมื่อนักเรียนเรียนจบหน่วยการเรียนรู้ที่สามแล้วนักเรียนต้องสามารถแสดงนาฏศิลป์และละครง่ายๆได้ นะครับนักเรียนถึง จะมีความรู้เข้าใจจริงๆนะครับนักเรียนต้องแสดงนาฏศิลป์และละครแบบง่ายๆนะครับเน้นอย่างง่ายๆนะครับนี่คือตัวชี้วัดนะครับเมื่อนักเรียนเรียนจบหน่วยการเรียนรู้ที่สามแล้วโอเคครับเปิดต่อไปครับ นะครับในหน่วยการเรียนรู้ที่สามนะครับจะแบ่งเป็นสี่หัวข้อใหญ่ๆคือระบบมาตรฐาน ระบำตรีกีปัตนะครับละครสร้างสรรค์และก็ฟ้อนเล็บ นะครับในวันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของระบบมาตรฐานและระบำตรีกีปัต นะครับวันนี้เราเรียนสองตัวนี้ก่อนนะครับ วันนี้จะเป็นการดูให้นักเรียนได้รู้ได้เห็นได้ผ่านตานะครับว่าการรำวงหรือระบำนั้นเป็นอย่างไรโอเคปั๊บเปิดหน้าต่อไปเลยครับ ก่อนอื่นเราต้องมาทำความเข้าใจกับรำวงมาตรฐานนะครับรำวงมาตรฐานคืออะไรนักเรียนลองอ่านตามไปพร้อมกับคุณครูเลยนะครับ นะครับรำวงมาตรฐาน เป็นการแสดงที่พัฒนามาจากการเล่นรำโทนนะครับตรงนี้ก็อาจจะมีในข้อสอบปลายภาคนิดนึงนะครับ และเป็นการแสดงที่นำมาจากการเล่นรำโทนนะครับเป็นการร้องรำของชาวบ้านตามความถนัดนะครับเน้นความสนุกสนาน รื่นเริงนะครับไม่มีแบบแผนต่อมาเมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด โอ้คุณครูยังไม่เกิดเลยนะครับสมัยจอมพลป.พิบูลสงครามนะครับเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับรัฐบาลได้ตระหนักถึงความสำคัญ ของการเล่นรื่นเริงประจำชาติ จึงได้มอบหมายให้กรมศิลปากรปรับปรุงรูปแบบ การเล่นรำโทนให้มีมาตรฐานมากยิ่งขึ้น นะครับนี่คือเป็นประวัตินะครับตามนี้เลยนะครับต่อไปนะครับ หนึ่งจุดสอง นี่มีหนังสือเอามาพร้อมกันเลยนะครับเอามาอ่านประกอบพร้อมกันนะครับบทเพลงนะครับและเครื่องดนตรีที่ใช้ประกอบการแสดง ก็จะมีอะไรบ้าง นะครับ รำวงมาตรฐานนะครับใช้เครื่องดนตรีที่มากกว่าฉิ่ง กรับและโทนนะครับอาจใช้เครื่องดนตรีบรรเลงในทั้งวงนะครับจะเป็นเครื่องดนตรี ไทยหรือเครื่องดนตรีสากลก็ได้ เพลงรำวงมาตรฐานนะครับจะแบ่งทั้งหมดสิบเพลงสิบท่ารำนะครับก็แต่ละเพลงอาจจะมีท่ารำที่มากกว่าหนึ่งท่ารำนะครับ เรามาดูกันที่ว่าสิบเพลงของรำวงมาตรฐานนั้นมีเพลงอะไรบ้างนะครับสิบเพลงนะครับ หนึ่งนะครับเพลงงามแสงเดือนสองเพลงชาวไทยสามเพลงรำซิมารำสี่เพลงคืนเดือนหงาย ห้าเพลงดวงจันทร์วันเพ็ญหกเพลงดอกไม้ของชาติ เจ็ดเพลงหญิงไทยใจงามแปดเพลงดวงจันทร์ขวัญฟ้าเก้าเพลงยอดชายใจหาญและสิบนะครับ เพลงบูชานักรบวันนี้เราจะมีตัวอย่างให้นักเรียนดูชมการแสดงหนึ่งเพลงนะครับนั่นก็คือเพลงอะไรอ่ะดูก่อนนะครับว่าการแต่งกายและอุปกรณ์การแสดงนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะครับผู้แสดงสามารถแต่งได้ทั้งแบบไทยพื้นเมืองและไทยประยุกต์นะครับและแบบสากล แต่งกายก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นะครับโอกาสที่ใช้ในการแสดงนะครับการแสดงรำวงส่วนใหญ่เป็นการรำวงเพื่อเข้าคู่กันนะครับรำวงมาตรฐานจะเป็นทั้งหญิงและชายรำคู่กันนะครับเพื่อความสนุกสนานรื่นเริงนะครับเพิ่มความใกล้ชิดสนิทสนมในทำความคุ้นเคยซึ่งกันและกันนะครับซึ่งในปัจจุบันมีการจัดรำวงมาตรฐานให้เป็นส่วนหนึ่งของการสมาคมแบบสากลทั่วไปร่วมกับการลีลาศด้วยนะครับ วันนี้เราจะยกตัวอย่างนะครับหนึ่งเพลงนะครับน่าจะเป็นเพลงที่ เจ็ดนะครับย้อนกลับไปแป๊บนึงเพลงที่เท่าไหร่เอ่ย อ่าเป็นเพลงที่เจ็ดนะครับเดี๋ยวคุณจะยกตัวอย่างเพลงหญิงไทยใจงามให้นักเรียนได้รับชมนะครับ นี่ก็จะเป็นบทเพลงนะครับเพลงหญิงไทยใจงามนะครับ นี่ก็จะเป็นเนื้อเพลงคราวนี้เรามาดูก่อนนะครับท่ารำจะใช้ท่ารำพรมสีหน้า นะครับท่าทางก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่งในแต่ละเพลงก็จะมีท่าที่แตกต่างออกกันไปนะครับส่วนสำหรับคุณจะมีตัวอย่างให้ดูแค่นี้ก่อนนะครับในเรื่องของอ่าหนึ่งเพลงนะครับก็คือเพลงหญิงไทยใจงามก็จะใช้ท่าพรมสีหน้า นะครับ ตามนี้เลยโอเคเพื่อให้นักเรียนได้เห็นภาพ นะครับว่า รำวงมาตรฐานนั้นเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปรับชม พร้อมๆกันเลยนะครับรำวงมาตรฐานเพลงหญิงไทยใจงามครับ รับชมไปพร้อมกันเลยนะครับสองนาทีเอง
เดือนพราวดาวแวววาวระยับ แสงดาวประดับ ส่งให้เดือนงามเด่น ดวงหน้าโสภาเพียงเดือนเพ็ญ
สังเกตนะครับท่าก็จะซ้ำกัน
คุณความดีที่เห็น
แล้วแต่
เสริมให้เด่น
เราจะเดินไปรอบๆนะครับท่าก็จะซ้ำกันอยู่เนี่ยครับเป็นบทเพลงประมาณสองนาที
เลิ ศ ขวัญ
ครับสองรอบ
ใจ หญิงไทยส่งสีชาติรูปงามพิราช
ครับแต่ท่าเดิมเลย เพียงแต่
ใจ
เดินเป็นวงกลมนะครับเลย
กล้ากาจ เรื่อง
นะครับจะเป็นชายและหญิง ครับ
เกียรติยศ กองปรากฏทั่วคามหญิงไทยใจงามยิ่งเดือนดาวพราวแพรว เดือนพราวดาวแวววาวระยับ
นะครับเขาเรียกว่าใช้ท่าพรหมสี่หน้านะครับนี่เป็นตัวอย่าง
แสงดาวประดับ ส่งให้เดือนงาม
นะครับหนึ่งในสิบเพลงนะครับของรำวงมาตรฐานนะครับ
ดวงหน้าโสภาเพียงเดือนเพ็ญคุณความดีที่เห็นเสริมให้เด่นเลิศงาม ขวัญใจ หญิงไทยส่งสีชาติรูปงามพิราชใจกล้ากาจเรื่องงาม เกียรติยศ กองปรากฏทั่วคามหญิงไทยใจงามยิ่งเดือนดาวพราวแพรว
โอเคเป็นไงครับนี่คือเป็นตัวอย่างนะครับเพื่อให้นักเรียนได้เห็นภาพประกอบนะครับ อ่าเป็นเพลงที่เจ็ดคือเพลงหญิงไทยใจงามนะครับใช้ท่ารำพรหม สีหน้านะครับซึ่งในแต่ละเพลงนั้นก็จะมีท่า นะครับมากกว่าหนึ่งท่าขึ้นไปนะครับนี่คือเป็นรำวงมาตรฐานนะครับ นะครับเป็นตัวอย่างใน สิบเพลงนะครับยกตัวอย่างมาหนึ่งเพลงนะครับโอเคต่อไป นะครับ นี่ก็จะเป็นท่าเหมือนกันนะครับท่ารำวงมาตรฐานนะครับมีสองท่านะครับ นะครับดูหนังสือประกอบเลย นะครับถ้าเรายังไม่เข้าใจก็ทำตามนี้เลยนะครับ โอเคต่อไปคราวนี้จะเป็นในเรื่องของระบำ นะครับระบำวันนี้ที่จะเป็นตัวอย่างให้นักเรียนดูคือระบำตาลีกีปัดนะครับเรามาดูประวัติความเป็นมาของระบำตาลีกีปัดนะครับ ระบำตาลีกีปัดคำว่าตารีหมายถึงระบำกีปัดหมายถึงพัด นะครับ ตาลีหมายถึง ระบำนะครับส่วนกีปัดคือพัดนะครับเป็นการแสดง พื้นเมืองของภาคใต้นะครับเป็นการแสดงพื้นเมืองของภาคใต้นะครับโดยเฉพาะในจังหวัดปัตตานีนะครับการแสดงชุดนี้ได้นำออกการแสดงครั้งแรกในงานชุมนุมลูกเสือแห่งชาตินะครับที่จังหวัดชลบุรี เมื่อสมัยปี สองพันสอง สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เอ่อคุณครูเกิดได้ สี่ ปีเองนะครับโดย นะครับแสดงโดยคณะลูกเสือจังหวัดปัตตานีนะครับต่อมาได้นำแสดงในพิธีการแข่งขันกีฬาเขตปัจจุบันเป็นการแข่งขันกีฬาแห่งชาตินะครับครั้งที่ สิบสี่ นะครับ การแสดงตรีกีปัดเป็นของภาคใต้นะครับก็คือจะมี พัด เป็นอุปกรณ์ในการแสดงด้วยนะครับสำหรับบทเพลงและเครื่องดนตรีประกอบการแสดงนั้นมีอะไรบ้างนะครับ การแสดงระบำตรีกีปัดใช้ทำนองเพลงนะครับ ตาเลียนเนรายังนะครับชื่อก็บอกแล้วนะครับคุ้นเลยว่าเป็นภาคใต้นะครับเป็นเพลงที่มีไพเราะทำนองสนุกสนานเร้าใจนะครับมีการผสมผสานระหว่างเครื่องดนตรีพื้นเมืองกับเครื่องดนตรี ดนตรีตะวันตกนะครับได้แก่ครุยลำมนานะครับไวโอลินคองแมนโดลินและ มาลาคัสนะครับนักเรียนดูตามภาพประกอบนะครับนี่ไวโอลินครับมาลาคัสคือที่เขย่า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  ลำมนาแล้วก็แมนโดลินนะครับคล้ายๆกีตาร์ นะครับตามนี้เลยนะครับนี่คือเครื่องดนตรีประกอบการแสดงนะครับ สำหรับการแต่งกายนะครับ ได้ทั้งทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเลยนะครับ ตามนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะมีเป็นพัดมาประกอบการแสดงนะครับ แบบที่สองจะเป็นหญิงล้วนนะครับแบบแรกจะมีชายและหญิง นะครับแบบที่สองก็จะเป็นหญิงล้วนนะครับ ตามนี้เลยนะครับเสื้อผ้า คราวนี้เรามาดูอุปกรณ์การแสดงก็จะเป็นพัดนะครับสำคัญเลยคือมีคนละสองด้าม นะครับมีพัดทั้งสองด้ามนะครับโอกาสที่ใช้ในการแสดงนะครับระบำตรีกีปัดนะครับเป็นการแสดงที่มีความสนุกสนานจึงนิยมนำมาแสดงในงานเทศกาลหรือในวันสำคัญ ต่างๆนะครับเช่นงานฉลองการครองรัฐของระยา วันฮารีระยอนะครับและเป็นการแสดงที่นิยมจัดมาแสดงเพื่อความบันเทิงในงานเกี่ยวกับการแสดงทางศิลปวัฒนธรรมและการท่องเที่ยว นะครับ ประมาณนี้นะครับโอกาสที่ใช้ในการแสดง ทีนี้เรามาดูลักษณะท่าทางของระบำตรีกีปัดนะครับ อ่าโอเคดูผ่านๆไปก่อนนะครับคุณครูมี วิดีโอให้นักเรียนได้ดูแล้วกันนะครับ ในหนังสือมีนะครับนักเรียนสามารถดูประกอบได้นะครับโอเคคราวนี้เราไปดูกัน นะครับ เราไปดูตัวอย่างของ ระบำ ตะลี กีปัดนะครับว่าเป็นอย่างไรโอเคให้นักเรียนชมได้เลยครับ โอเค เป็นไงครับ นี่คือเป็นตัวอย่างนะครับของระบำตะลีกีปะนะครับ วันนี้เราได้เรียนรู้ในเรื่องของรำวงมาตรฐานนะครับ ตัวอย่างนะครับ แล้วก็ระบำตะลีกีปะนะครับ นักเรียนถ้ายังไม่เข้าใจให้เรียนย้อนกลับไปดูตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ วันนี้ไม่มีการบ้านนะครับ ไม่มีการบ้านเพียงแต่นักเรียนได้รู้ได้เห็นได้ผ่านตานะครับว่า รำวงมาตรฐานนั้นมีกี่เพลงนะครับ แล้วก็ท่ารำใช้อะไรบ้าง แล้วก็ระบำตะลีกีปัตเป็นแบบไหนมาจากภาคใต้ ใช้เครื่องดนตรีอะไรบ้างนะครับ ในสัปดาห์นี้ในคลิปนี้นะครับ นักเรียนได้เรียนรู้ในเรื่องของระบำมาตรฐานกับระบำตะลีกีปัตนะครับ เดี๋ยวในละครสร้างสรรค์ฟอร์เล็บก็จะเป็นในสัปดาห์นู้นนะครับ โอเค ถ้าไม่เข้าใจย้อนคลิปกลับไปดูย้ำไม่มีการบ้าน แต่ให้นักเรียนตั้งใจดูในวิดีโอในคลิปนี้นะครับ หรือนักเรียนถ้ายังไม่เข้าใจคลิป ที่ผ่านๆมานักเรียนก็สามารถไป เข้าที่ คิว อาร์ Code ของคุณครูที่อยู่หน้าคลิปนะครับ แล้วก็เข้าไปดูย้อนหลังได้มีทุกคลิปทุกปอเลยนะครับ ในช่องครูกล้วย Channel YouTube นะครับ YouTube Channel นะครับ สามารถไปกดติดตามกด Subscribe กันได้นะครับ จบคลิปนี้แล้วพบคลิปต่อไปในวิชาดนตรีนะครับ ยังไงก็ฝากในเรื่องของสุขภาพด้วยละกันนะครับ ช่วงนี้อยู่ในช่วงโควิด รักษาสุขภาพนะครับ ออกจากบ้านสวมแมสนะครับ ยกเว้นใกล้ชิดคนภายนอกด้วยล้างมืออย่างสม่ำเสมอ นะครับ ที่สำคัญออกกำลังกายกันด้วยนะครับ ร่างกายที่แข็งแรงเป็นเกราะป้องกันที่ดีให้กับร่างกายนะครับ โอเคไปแล้วครับครูกล้วยไปแล้วครับ เรียนออนไลน์บายครูกล้วยครับ บ๊ายบายครับ